มาต่อกับ อี พี ประกอบคลัชต่อครับ นี่ก็ทาจาระบีหน่อย เสาครับ แต่ข้อควรระวังคือ นี่นะครับมันต้องลื่น คลัตช์ต้องลื่นประมาณนี้ ถ้าไม่ลื่นคือใช้ไม่ได้ครับ จะคลัตช์เดิมคลัตช์แต่งคลัตช์อะไรก็ตามมันต้องลื่นครับ ถ้ามันนิ่ม มันก็จะเบาครับ แล้วก็บีบเข้าไปครับ คีมแหลมครับต้องมีนะครับ แล้วก็ใส่สปริงคลัตช์ครับนี่สปริง ยัดลงไป
สำหรับคนพิเศษของดิว
มันจะมีด้านห่างกับบาง
ได้ของขวัญสุดพิเศษ
ด้านห่างใส่ฝั่งนี้ด้านสั้นใส่ฝั่งนี้
ก็เลยอยาก
ผมจะใส่ได้
ของขวัญที่ดิวเลือก
ไปลองดูด้านบางมาใส่ด้านนี้ ด้านสั้นมาใส่ด้านนี้มันก็ใส่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ นี่ก็เสร็จแล้วประมาณนึง เวลาดึงนะครับวิธีดึงดึง ต้องมีคีมแหลมครับจะง่าย มันหมดอีกแล้ว อืมเห็นแล้วครับหนึ่งตัว เห็นมองแล้วนี่ดิ ใส่ง่ายๆครับ ง่ายๆง่ายๆไปเลยครับ ง่ายจริงๆแหวนครับแหวน มีแหวนทองแดงอย่าลืมนะครับ เขาก็มีฝาปิดมาให้ด้วย ฝาปิดจะมีด้าน สองด้านครับด้านบนอยู่ข้างบนนะครับ แหวนนี่เอามนมนลงล่างนะ แล้วก็ล็อกคลิปล็อกครับคลิปล็อกล็อกไม่ ไม่ต้องสอนกันนะว่าคลิปล็อก อือ ไม่รู้เวลาถ่ายคลิปทีไรติดขัดต้องมีอะไรติดขัดตลอด แต่เวลาทำนี่ไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่ แต่เวลาไม่มีกล้องนี่ จะชิลมากเลยครับ มีกล้องนี่เราต้องเร่งเวลาใส่กล้องด้วย กลัวดูกันนาน อย่าลืมว่ากิ๊บหันหลังแล้วก็ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวมาดู ต่อไปมาดูเดี๋ยวสต็อปแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูการประกอบใส่กันเดี๋ยว ต่อก็เอาสปริง ใส่นี่ นี่ก็ใส่ครับ นี่ล็อก มันจะมีเหลี่ยม ใส่กันนี้นะ มีเหลี่ยมเข้ากัน แต่เราต้องกดทีนี้เราต้องหาวิธีกดลงครับ มือ กดลงไป ใส่น็อตครับด้านบนลงล่าง หมุนครับทีนี้ บล็อกหมุนครับ แนะนำแนะนำขันมือก่อนครับ เทคนิคก็คือง่ายๆคือทำนี้ครับ ตีนครับ ผมใช้ตีนตลอดอะ การดีดเข้าหน้าครับ ถ้าไม่ใช้ดีดเข้าหน้าตลอดเลย บล็อกนี่แนะนำ ควรมีครับ ไม่ต้องมาสกัดอยู่ อันนี้มีรอยสกัดมาแล้ว แนะนำใช้บล็อกใช้บล็อกดีกว่าตัวหนึ่งไม่แพง สองร้อยกว่าบาท ไปก่อนครับ